สวัสดีครับ พบกับผมโอราชพัฒน์ วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวย มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ประจำวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างกีตาร์ CMA มวยไทยนะครับ พบกับเจ้า CVO ตอแย้มสวนนะครับ เจ้ากีตาร์นี่เป็นมวยขวานะครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ ดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ ส่วนเจ้า CVO นะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ อาวุธหนักแรงนะครับ ช่วงหลังนี่กดนับน็อกเป็นว่าเล่นนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ครับ ผมยังชอบไปที่ CVO ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงลุ้นนับน็อกได้นะครับ อาวุธหนักแรงนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ พบกับเจ้าชัดชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจ้าชาละวันนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ อาวุธหนักแรงนะครับ เก๋าเกมนะครับ ส่วนเจ้าชัดชัยนี่เป็นมวยเข่าบู๊ดุดัน เดินปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ สภาพร่างกายดูไม่เท่าไหร่นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าชาละวันนะครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่านะครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างน้องแชมป์กล้วยบางคอแหลมนะครับ พบกับแสนเมืองน้อยศิษย์กำนันเหน่งนะครับ เจ้าน้องแชมป์นี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ เก๋าเกมนะครับ ส่วนเจ้าแสนเมืองน้อยนี่เป็นมวยขวาเดินบู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้นะ ผมชอบไปที่เจ้าน้องแชมป์ครับ จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่าครับ จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าล่าฝัน ช.เกียรติวีนานะครับ พบกับภูเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เจ้าล่าฝันนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีครับ เก๋าเกมครับ เหลี่ยมเชิงดีนะครับ ส่วนเจ้าภูเพชรนี่เป็นมวยบู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ อาวุธหนักแรงนะครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีนะครับ ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ ทัศนวิจารณ์วันนี้ครับ ผมยังชอบไปที่เจ้าภูเพชรครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดี อาวุธหนักแรง เดินบู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ และผมขอฝากไว้นะครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ครับ กดเข้ากลุ่มโอเพ่นแชทครับ มีมวยหูให้ฟังฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ